Lawabux บริการเติมเกมออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Free Fire พับ จี Mobile Valorant ก็ตาม และยังขาย Robux ด้วยระบบใหม่ของทางเว็บไซต์อย่าง วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass เรทสูงถึง เจ็ดจุดห้า แถมยังรับกดผลปีศาจจาก map Blox Fruits หรือเติมเพชรจาก All Star Tower Defense อีกด้วย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม
เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม PARIWAT เอง วันนี้นะครับ เราอยู่ใน map A Universal Time นะครับ เป็น map jojo ที่กำลังดังในณจุดๆนี้เนาะ ใช่ครับ คุณเห็นตัวละครที่ผมใส่อยู่ก็น่าจะรู้แล้วว่ามันคือตัวอะไรนะ เราจะมาสอนทำโกคูกันนั่นเองนะครับสำหรับโกคูนะครับ ไอเทมที่เราต้องเตรียมเลยคือดราก้อนบอลครับ เก็บให้ครบ เจ็ด ลูกนะครับผมนะ ก็ดราก้อนบอลนะครับ หาได้ตามกล่องเลยครับ กล่องที่มัน spawn อยู่ตาม map นะครับ จะมีโอกาสที่เราจะได้จากกล่องประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ พอเราได้จากได้จากกล่องครบ เจ็ด ลูกแล้วนะครับ ให้เรามาคุยกับโกคูตรงนี้นะครับ มันก็จะให้เราเริ่ม quest นะสำหรับ quest เนี่ยก็จะมีให้เราเก็บตังค์ครบ หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็ถ้าใครมีเงินเกิน หนึ่งแสน เนี่ยก็เก็บไปเลยกล่องเดียวพอครับ มันก็จะเสร็จ quest แรกให้เลยเนาะ quest ที่สองครับ ให้เราทำ damage หนึ่งร้อย นะครับทำ damage กับอะไรก็ได้อะกับผู้เล่นก็ได้ หรืออะไรก็ได้แล้วแต่หนึ่งร้อย damage ครับ แล้วก็ quest ที่สามครับ ให้เราฆ่าดีโอนะครับหนึ่งตัว quest ที่สี่นะครับ ให้เรากดบล็อกนะครับ แบบนี้ ใช่ให้แล้วก็ให้ผู้เล่นมาตีนะครับ ตีเรื่อยๆ จนครบ damage หนึ่งร้อยนะ แล้วก็ quest สุดท้ายของดราก้อนบอลนะครับ ก็ให้เรารับ damage เต็มๆเลยนะ คือให้ผู้เล่นหรืออะไรก็ได้มาตีคุณน่ะ ให้ครบหนึ่งร้อย damage นะครับ คุณก็จะทำการเสร็จ quest ทันทีนะ พอหลังจากที่คุณเสร็จ quest แล้วนะครับ คุณก็ต้องกลับไปรับเอ่อกลับไปคุยกับโกคูอีกรอบนึงนะครับ แล้วก็คุยเสร็จแล้วให้เราเลือกคำว่า power นะครับ ถ้าคุณเลือก power เนี่ย คุณก็จะได้โกคูมาเลยนะ แต่ถ้าคุณเลือกอย่างอื่นไม่แน่ครับ คุณอาจจะได้ Curse Orb แบบผมก็ได้ เนี่ย Curse Orb นะครับ ตอนนี้มันหายไปแล้ว Data แม่ง reset จีเอ้ย Data มันไม่ save ให้นะ ก็การสอนรับ เอ้ย สอนทำโกคูก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปรีวิว skill กันเลยดีกว่านะไปโอเคครับทุกคนมาเรามารีวิวโกคูกันดีกว่านะครับสำหรับร่างปกตินะครับ จะไม่มีอะไรมากเนาะก็ skill ตัว E ครับ ก็จะเป็นคาเมฮาเมฮานะครับ หนึ่ง สอง สามอันนี้คือมันไม่สามารถหันได้นะ คือมันจะตรงมันก็ตรงเลยอะเนาะต่อไปครับตัว R อ่าแล้วตัว T อะตัว T จะเป็นบอลเกนกินะครับ อันนี้ต้องกัดระยะดีๆหน่อย อ่ะถอยนิดนึง อ่า กด T นะ ดู โอ้ย บอลเกนกิ ตูม damage มันเนี่ยก็จะประมาณหนึ่งร้อยนะครับ ถือว่าแรงอยู่นะสำหรับเกมแบบนี้นะครับ ตัว Y มีไหม ตัว Y จะเป็น warp หรือเปล่า ไม่มี ใช่ไม่มี อ่า ส่วนตัว F ครับจะเป็นการบาเล็กนั่นเองหรือต่อยรัวนะครับ แบบนี้เลย Take it อ่า damage ทั้งหมดคือ สามสิบสี่จุดสาม นะครับ ต่อไปตัว G ครับจะเป็นท่า combo นะ แบบนี้เลย ต้องเอาให้โดนนะ เอ่อ Meteor Strike นั่นเองนะครับ ส่วนตัว H เนี่ย น่าจะเป็น warp นะครับ ถ้าจะไม่ผิดกด warp ใช่ มันจะตามเมาส์ของเรานะครับ อ่า ตัว V มีไหม V ไม่มีเนาะ โอเค ต่อไปครับทุกคนเห็นหลอดตรงนี้ไหมที่มันเขียนว่ากินะครับ ที่มันเป็นสีฟ้านะ ถ้าหลอดมันลดเนี่ยให้เรากดตัว Q ค้างเพื่อชาร์จนะครับ แบบนี้เลย กดตัว Q อ่า ประมาณนี้เนาะ โอเคครับ มา ต่อไปเรามารีวิวไซยาจินกันดีกว่า กดอันแรกครับ เลขหนึ่งด้านซ้ายนะ นี่ดวงตาก็จะเปลี่ยนไปดูเท่มาก โคตรเท่ ก็เวลาเราแปลงร่างเนี่ย บางบางร่างนะครับ ก็จะสามารถฮิวเลือดให้เราได้นะ อย่างเช่นอ่าร่างร่างบูร่างแดงอย่างเงี้ย อันนี้ร่างธรรมดาไม่สามารถรีได้เนาะ damage ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เอ่อผมจะบอกอะไรก่อนนะครับ คือทุกท่านเหมือนกันหมดนะครับ ยกเว้น เอ็ม ไอ เนาะ เอ็ม ยู ไอ อ่า อันนี้คือร่างแรกนะครับ เวลาเรากดชาร์จ ออร่าสีเหลืองก็จะประมาณนี้เลย อ๋อง่ายคือทุกคนเราแค่แปลงร่างเฉยๆครับ อ่า ท่าเนี่ยมันยังไม่เปลี่ยนนะสำหรับ ร่างพวกนี้นะครับ ต่อไปครับร่างสองจะเป็นร่างที่มันมีสายฟ้าด้วยโคตรเท่ นี่เริ่มลอยได้ ดูหน้าหน้าน่าจะเข้มขึ้นนะ เออ สามสิบห้า damage เพิ่มขึ้นนะครับ กด E โอ้ยหกสิบสองโคตรแรง ต่อไปครับ เป็นร่างสามนั่นเองนะ ใช้เวลานาน นี่เท่นะ แต่ไม่มีคิ้วนี่คืออะไร คิ้วไปไหน <laughs> คิ้วเอาไปไหน <laughs> อ่า ผมก็จะยาวนะครับผม เวลาใครแปลงร่างเนี่ยรำคาญออร่านะครับ ถ้ารำคาญออร่านะ กดเลขสามอีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อปิดออร่าได้ ประมาณนี้ ปิดแล้วเปิดไม่ได้นะ ต้องเปลี่ยนร่างเปิดใหม่เท่านั้นนะครับ อ่า ประมาณนี้เลยสำหรับร่างนี้ ลองตัว E ใหม่ดิ โอ้ย โอ้ ต่อไปครับ เป็นซูเปอร์ไซย่าสี่นั่นเองนะ หรือเป็นร่างลิงนั่นแหละนะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีหางนะ อืม นี่ร่างลิงครับ ถ้ามีหางก็จะเฟี้ยวมาก ร่างลิงนะครับ คาเมฮาเมฮาจะเปลี่ยนสีนะครับ กด E เปลี่ยนเสียงด้วย โอ้ โคตรแรง ก็จิว โอเคครับ ร่างสีก็ ประมาณนี้เนาะ สีจะเปลี่ยนไปนิดนึงครับ แล้วมีมียิ้มด้วยนะ <laughs> โอเค ขอชาร์จก่อน ดูออร่าการชาร์จ ปึ๊บ อ่า เมื่อเราอยากจะปิดซูเปอร์ไซย่าให้เรากด B ได้เลยนะ เพื่อเป็นการยกเลิกนะครับ เปลือง stamina ตรงนี้นะ ต่อไปครับ เลขห้าครับผม จะเป็นไซย่า God มั้งถ้าจะไม่ผิดนะ นี่ไซย่า God จริงด้วย ดูหน้าตาจะเปลี่ยนไป ดูติ๋มติ๋มนะ ถามว่ามีอะไรเปลี่ยนบ้างไหม ไม่มีนะครับ ถ้าจะไม่ผิดนะ แต่ว่า passive ของมันคือเวลาเราแปลงร่างนี้ครับ มันจะรีเลือด อ่ะ จัดไปสักสองหมัดสามหมัด ประมาณนี้ครับ เห็นไหม เลือดของเรามันก็จะรีเรื่อยๆนะครับ รีเรื่อยๆรีเรื่อยๆนะ เนี่ย ถ้า stamina จะหมดแล้วเรากดชาร์จได้อะมันก็จะรีเลือดให้เราเรื่อยๆนะครับ เหมาะกับการ พี วี พี มากครับสำหรับร่างนี้เนาะ ทุกคนต่างเกลียดครับ เพราะว่ามันโกง อ่า ปิดก่อน ฮึบ ขอชาร์จก่อน ต่อไปครับ ร่างหกนะครับ จะเป็นซูเปอร์ไซย่าบูนั่นเอง ซูเปอร์ไซย่าบูก็จะมี passive รีเลือดเหมือนกันครับ แน่นอนมันกินไอ้ค่ากิของเราเยอะเช่นกันครับ เห็นไหม มันกินเยอะกว่าร่างแดงอีกครับ ร่างแดงจะกินช้ากว่า ก็ damage ก็เพิ่มขึ้นครับ เห็นไหม เพิ่มไปเจ็ดสิบสามเลย แน่นอนครับ เฉพาะร่างเดียวนะที่สามารถเปิดไคโอเคนได้ครับ ก็จะเป็นร่างบูเท่านั้นนะ ส่วนร่างอื่นไม่สามารถเปิดได้นะครับ ให้เรากดเลขเจ็ดเลยครับ
Kaioken!
อ่า ประมาณนี้ครับ ไคโอเคนเนี่ยจะดูดเลือดเราไปเรื่อยๆนะครับ เห็นป่ะ มันจะกินเลือดเราเนาะ แน่นอนมันก็บวก damage ให้เราด้วยเช่นกันนะครับ อ่า กด E อ่า ประมาณนี้ครับสำหรับ เอ้ย ไม่ สำหรับไคโอเคนเนาะ อ่า ปิดก่อนปึ๊บ ต่อไปครับ เอ็ม ยู ไอ เนี่ย เราต้อง อ่า เลือดต่ำมากครับ ประมาณ เอาแบบหน้ามืดไปเลยอะถึงจะแปลงร่างได้เนาะ อ่ะ จัดไป เนี่ยทุกคน เมื่อเลือดเราอยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็จะสามารถกดท่า อ่า กดร่างสุดยอดได้ กดเลขแปดนะครับ เพื่อแปลงร่างนะครับ อันนี้คือขั้นแรก เห็นไหม นี่ครับ ออร่าของมันก็จะประมาณนี้เลย แน่นอน damage ก็ต้องเพิ่มอยู่แล้วครับ กด E ครับ อ่า ร่าง เอ็ม ยู ไอ เอ้ย ร่าง ยู ไอ นะครับ จะสามารถ ไม่ดิ ร่าง ยู ไอ นะครับ จะเพิ่ม skill มาอีก skill หนึ่งครับ เป็น skill ตัว V นั่นเอง แน่นอน สำหรับ skill นี้ถือว่าโกงมากนะครับ สำหรับตัว V ฮึบ ท่านี้นะครับ สามารถโดนเป็น เอ โอ อี ได้หรือโดนแบบหมู่ได้นั่นเองนะ แล้วก็ระยะของมันเนี่ยถือว่าดีมากครับ ไกล ใช่ แน่นอน ร่างนี้ไม่สามารถกดชาร์จได้นะครับ แล้วก็ร่างนี้เนี่ยจะเป็นร่างอารมณ์เหมือนแบบใกล้ตายเนาะ มันจะไม่สามารถเพิ่มกีตรงนี้ได้ แล้วก็เลือดก็เวลาเรากดแปลงร่างร่างนี้เลือดมันก็จะเพิ่มขึ้นครับ เลือดประมาณห้าร้อย แล้วก็ ใช่ มันจะลดลงเรื่อยๆครับ เราจะไม่สามารถเพิ่มได้ แน่นอน passive ของมันเนี่ย เราสามารถหลบได้ตลอดเวลาจนกว่ากีจะหมดเลยนะครับ อ่า เอาอีกร่างหนึ่งสินี่ อัตรานิยมขั้นสมบูรณ์ครับ จะผมขาวแบบนี้เนาะ แน่นอน มันกินกี่เยอะเหมือนกันนะ เห็นไหม กด E ครับ ลองดู damage หน่อย แปดสิบสองครับ แล้วก็ตัว V อะโอ้แรงมากครับ เจ็ดสิบห้า เนาะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับโกคูนะฮะ โอเค เราแค่รีวิวแค่นี้แหละ skill มันไม่มีอะไรมากหรอกครับ skill มันก็น้อยพอสมควรนะ ก็ประมาณนี้เลย ใครที่อยากจะเล่นหรืออยากจะลองทำเนี่ย ผมก็สอนทำไปแล้วต้นคลิปนะครับ ขอบคุณที่ทุกคนมารับชมครับ เจอกันครับในคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า